มันไม่เหมือนเดิมไงแต่เสียงถามว่าเสียงอะมันเออ
ครับ เสียงเหมือนเดิมแต่พี่ลองแซงแล้วกดลองดู ดีไหมพี่ ตึง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวร้อยอ่ะ
ต่างกับท่อเดิมเยอะไหม
พี่ให้ลองเยอะอีกอะ
เนี่ยวนวนไปฝั่งนู้นนะพี่ ดีกว่าเดิมเยอะไหม
กระโจนดีจังเลย
มันเติม
มันกระโจนเออ
ก็มันงัดเลยฮะ
เนี่ยปกติเนี่ยยัง
ครับ เนี่ยมันหิ้วไปเลยอะพี่
อืม ได้ได้ได้
โอเคไหมเป็นอย่างที่ผมพูดนะพี่ แต่คันเร่งมากคันเร่งน้อยมันก็จะมา
อืม
เนี่ย มันจะเอาอย่างเดียว
เนี่ยปกติอย่างนี้ยังไม่มาเลยเนี่ย
ครับ แต่อันนี้มันดึงเลย
อ่า
เนี่ยพี่พอมันเป็น full set อะมันกว้างกว่า
มันก็ใหญ่ใหญ่มาตั้งแต่
มันกว้างกว่าเยอะเลยช่วงการทำงานมัน แรงแรงกว่าเดิมเยอะเนี่ย
แรงแรง มาไว ประเด็นคือไม่ดังเลย มีพอรู้สึกอะว่ามีท่อไง
ครับ
เนี่ยเออ ขี่เหมือนเบนซินเลยเนี่ยกดอย่างเงี้ยเหมือนพวก
กดแล้วมันเด้งเลย
เหมือนแบบเบนซินคันเร่งไฟฟ้าเบอร์9
ครับเพราะว่าตอนแรกมาก่อนมัน กดแล้วมันจะนิ่งก่อนแล้วมันค่อยแป๊ด เดี๋ยวเวลามันหิ้วมันหิ้วอย่างเงี้ยพี่ เนี่ยเดี๋ยวเรายูเทิร์นตรงนั้นนะ ท้องมันเยอะขึ้นนะพี่ว่ากดนะพี่ลองเดี๋ยวลองย่ำลองสวนคันเร่งนะ คือกดลงไปทีเดียวเลย
เนี่ยฮะ ทึกมาเลย
มันมาเลยใช่
ได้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 